การที่เรียนออนไลน์ save ทุกอย่างทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายสมาธิด้วยถ้าไม่ได้ครูนั้นครูรักครูวันเนี่ยคิดคิดว่าไม่น่ารอดโดยเฉพาะ final round ถ้าไม่ตัดสินใจลง final round เนี่ยรู้สึกผิดเลยอะ
หนูชื่อเด็กหญิงกวินทราเข้มข้นค่ะ
น้องที่อยากเรียนโรงเรียนนวมินทราชิโนทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าน้องสอบติดค่ะแล้วก็คะแนนได้ลำดับดีเกินคาด พอป หก แล้วเนี่ยเริ่มเตรียมสอบเป็นจริงจังอะค่ะถ้าเราไม่ตั้งใจหรือว่าเราไม่เข้าใจจริงๆอะเราไม่สามารถที่จะเอาอะไรเข้าไปสู้กับเขาในนั้นได้เลยเราลง warm up ลง speed up แล้วก็ final round ตอนนี้เนี่ยเขารู้ระบบการเรียนออนไลน์แล้วอันไหนที่เราไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ยน้องเจเขาก็จะย้อนกลับไปดู speed up ถ้า speed up ยังไม่เข้าใจเขาก็ย้อนกลับไป warm up ซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็น step ที่ดีเลยอะค่ะถ้าเขามารับผิดชอบเขาก็จะไม่ได้อะไรเขาเลยต้องแบบแบ่งเวลาให้ถูกตั้งใจเลยสักสามสี่ชั่วโมงเสร็จแล้วเขาก็พักแล้วเขาก็เล่นได้
หนูเก่งคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์มากขึ้นเยอะเลยแล้วหนูรับผิดชอบในการเรียนเองได้
ผู้ปกครองก็เหมือนครูประจำชั้นอะค่ะเหมือนการสั่งการบ้านแล้วไม่ตรวจการบ้านอะคือไม่มีประโยชน์ผู้ปกครองค่อนข้างจะมีผลนะคะช่วงตอนเช้าเนี่ยเราจะไม่สั่งนะเราจะถามเขาว่าวันนี้หนูอยากเรียนอะไรและหนูจะทำอะไรเราก็จะปล่อยเขาละให้อยู่ห่างๆเพราะว่าการที่เราไปควบคุมเขามากเกินไปอะเขาจะรู้สึกว่าเราไม่ไว้วางใจเขาเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คว่าเออที่หนูเรียนอะมันคืออะไรคอยที่จะเป็น backup ให้เขาอะค่ะแล้วจะถามเขาหรอว่าหนูอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมเราจะปรึกษากันตลอดว่าเออเราจะไปตรงจุดไหนจุดไหน เราต้องตั้งเป้าก่อนแล้วก็ค่อยๆไปค่อยๆกระเถิบตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หก ถ้าเราไม่ตั้งเป้าแต่แรกแล้วมันมาเบี้ยโค้งสุดท้ายอ่ะมันเหนื่อยค่ะเหมือนว่ายน้ำที่ว่าว่ายทีเดียวให้ถึงฝั่งค่ะเราอาจจะจมได้ทุกอย่างเราต้องมีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องวางแผนหนึ่งสองสามตาม step เราเรารู้ศักยภาพของลูกเราว่าลูกเราได้ระดับไหนไม่ใช่ไปบี้เขาเพื่อว่าแม่ต้องการแต่เราจะถามเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไรและได้ระดับไหนจากนั้นเราก็ค่อยๆบอกเหตุผลไปเราก็จะพูดจนกว่าลูกจะเข้าใจการที่เขาทำด้วยความเข้าใจผลที่ได้มันจะได้มากกว่าแล้วก็จะไม่เครียด
เข้าใจ
ในใจเลยนะถ้าไม่ได้คุณสุวรรณคิดว่าไม่ได้การที่เรียนออนไลน์ save ทุกอย่างทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายสมาธิด้วยแล้วการที่เลือกครูดีๆตั้งแต่แรกตอนต้นเนี่ยแล้วพุ่งไปจนถึงสุดทางนะมันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะถ้าไม่ได้ครูนั้นครูรักครูวันเนี่ยคิดคิดว่าไม่น่ารอดโดยเฉพาะ final round ถ้าไม่ตัดสินใจลง final round เนี่ยรู้สึกผิดเลยอะ การผลักดันมากเกินไปเด็กบางคนเขารับได้แต่เด็กบางคนเขารับไม่ได้อาจแตกได้ฉะนั้นเราต้องค่อยๆจะฝึกตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ไปตูมทีเดียวป หก ก็จะไม่ทันให้กำลังใจลูกเยอะๆการที่เรา คาดหวังเขามากก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขากดดันแต่เราจะบอกเขาว่าหนูพยายามเท่าที่หนูทำได้และทำให้ดีที่สุดให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหนูจะได้ไม่ต้องเสียใจที่หลังแล้วก็สู้ไปด้วยกันเขาจะได้มีกำลังใจ
ขอบคุณคุณน้ำควรที่สอนหนูเรื่องวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์มากๆค่ะครูว่าสอนพื้นฐานภาษาอังกฤษได้ดีมากเลยค่ะ
ได้คอร์ส final round ที่มีภาษาอังกฤษด้วยก็ช่วยได้เยอะค่ะคะแนนออกมาแบบดีเลยอะค่ะ อยากจะให้กำลังใจครูน้ำครูวานและครูวานแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะคะ ว่าขอบคุณมากนะคะที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยใส่ใจนักเรียนไม่ห่วงวิชาเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือครูน้ำกับครูวานติวมาเนี่ยตรงเป๊ะกับที่เราไป pre-test หรืออะไรแต่ละที่อะค่ะ มันเป็นเรื่องที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากเลยอะการศึกษาคือการลงทุน <laughs> โรงเรียนต่อแน่นอนค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together